มาเด้อพี่น้องครับ มากินข้าวปุ้นซาวกุ้งสดครับ กุ้งสุกเด้อนี่เนาะ <laughs> ยายแหล่อยากกินอีกแล้ว เอา กินกะจัดให้แม่พี่น้อง นี่พี่น้อง โอ้ย มาพี่น้อง กับแคบหมู กากหมูโบราณ พริกขี้บิด รสต้มยำใส่เลยนี่ เอ้า ยายแหล่นำเอาวันนี้ กินสมอยากวันนี้ เอ้า <laughs> มาเด้อพี่น้องครับ มา มาครับพี่น้องมา
มาเด้อจ้า มากินนำกันจ้า
กินเปลือกกุ้งอยู่แม่ มาเด้อพี่น้องครับ มากินกุ้งนำกัน อ่ะแม่ กุ้งนี่ กินเลย
มาเด้อจ้า มากินนำกันจ้า
ผมบ่มักแกะ ผมมักใส่ผ้าเปลือกเลย มาพี่น้องมา เส้นพี่น้อง อุ้ย
เส้นข้าวปุ้นครับ
ใส่พริกอยู่บ่หรือบ่ใส่ แล้วแต่แม่เด้
พอแล้ว
แม่
แดงละ
มื้อเอามาให้ว่าพอแล้ว มื้อบ่เอามาว่า ว่านบอกว่าบ่ใส่พริกว่าซั่น
แดงแล้ว
กินนำกันครับพี่น้องครับ ครับ
ครับ
แซ่บพี่น้อง
กินแซ่บ
แม่บ่มักน้ำตาลเนาะ เดี๋ยวแหละบ่มักใส่น้ำตาล
แซ่บ
เดี๋ยวมา
เส้นข้าวปุ้นตำหมี่คือคักแท้
ขนมจีนตำหมี่คือเก่าพี่น้อง แม่
แซ่บ
แซ่บไปเลย เส้น กินนำกันเด้อครับเด้อ
ทั้งใกล้ทั้งไกล กินนำกันเด้อจ้า
ครับ
แซ่บหลาย
พี่น้อง กุ้งตัวบักใหญ่หนึ่งเนี่ย เนื้อหวาน กุ้ง
หวานดีเนาะ
เอาจ้ะ ถั่วก็มีเนาะ
จ้ะ สาวเอา สาวเอา <laughs> ของมักข้าวปุ้น
เจ้า อากาศดีนะแม่เนาะ
อากาศดีมื้อนี้
หอม
หอม
หอมบ้าคือหอมเนี่ย
หอมน้ำ
ได้แหละเพิ่นว่า ผักอีตู่ครับ อันใดก็ได้ดอก
อีตู่ก็แซ่บซั่นดอกว่า
ผักหยังก็แซ่บคือเก่า กินเลยยาย กินเลย
ก็เลยยำลิ้นฟ้าแค่
เอามึง
กันนะ
เข้ากันอยู่บ่ ยาวเหมือนกันนะ
ยาวกับลิ้นฟ้าก่อนพี่น้องเอ้ย
เป็นไง
ขมดี ขมอำลำดีแท้ๆ น้ำก่อน
น่ะ เอาใส่ แซ่บโลด
แซ่บแฮง
แซ่บ
เอาน้ำก่อน หอมลิ้นฟ้า ขมก็ขมแซ่บอยู่
ใส่เลย เส้นหน่อยโพดบ่ใหญ่ ฮะ <laughs> หน่อยอยู่บ่
ให้จักห่อ
สองห่อ
บ่ พอดี
ยายเราบ่กินผัก ผักหลายโพด จะกินผักหยัง
กินหมากลิ้นฟ้ากับผัก แซ่บ ซดน้ำ
เส้นเนี่ย ผัก เขือกรอบแฮง แคบหมู แคบหมูเข้ากัน
เข้ากันครับ แซ่บคักแล้วมื้อนี้
<laughs> เกลี้ยง
เกลี้ยงตับบ่
เอาพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้เนาะพี่น้อง เฮาไป คันบ่อิ่มก็เฮ็ดกินต่อ
แม่น
เฮ็ดมาหน่อยมื้อนี้ ยายแหล่นำเอา เอาพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ผมกับแม่ขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้าพบกันใหม่เด้อครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ